สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พบกับรายการครับผมหมีขยี้บอลครับผมโดยผมกูรูแชมป์ทิวากรอยู่สถิตครับ
ผมทนายเอ็กซ์ครับผม
ผมเทพโอ๊ตนะครับทนายสัญชัยนะครับผม
ครับผมเราจะมาพบกับ EP แรกของหมีขยี้บอลนะครับโดยที่เราจะพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลต่างๆยูโรโลกหรือพรีเมียร์ลีกแต่เราจะเลือกเจาะลึกกันที่ฟุตบอลยูโรกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ได้คู่ชิงแล้วนั่นคือ
ครับผมทีมชาติอังกฤษของผมเข้าชิงแล้วครับผม
ครับผมแล้วต่อไปก็เป็นทีมชาติสเปนครับผมที่ได้เข้าชิงแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยของทีมชาติอังกฤษก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้ครับอังกฤษนี้ชนะ อัศวินสีส้มฮอลแลนด์ด้วย2ประตูต่อ1
ครับผม
โดยที่ว่าฟอร์มเป็นยังไงบ้างครับ
ผมขอเท้าความนะครับว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่รอบแรก
ได้ได้ได้
นัดแรกซึ่งชนะ มา ก็ไม่ได้สวยงามอะไร นัดที่สองก็เสมอ
<laughs> ครับผม
อืม
แบบ นำเขาแล้วก็เสมอนะฮะ
ครับ
นัดที่สามเนี่ยกินไข่ต้มกันเลย0-0
<laughs> ครับผม
ครับส่วนทั้งรอบ16ทีมสุดท้าย8ทีมสุดท้าย เล่นถึงต่อเวลา เล่นถึงยิงจุดโทษ
ครับผม
ครับก็ผมมองว่าทีมชาติอังกฤษของผมนะฮะก็เป็นประเภทเล่นบอลไม่เน้นทรงครับเน้นดวงอย่างเดียว
<laughs>
นะครับแต่เมื่อคืนเนี่ยโอ้โหแบบ น่าจะไม่ใช่อังกฤษที่ผมเคยดูในบอลยูโรครั้งนี้แล้ว
ครับ
กูรูแชมป์ครับผม
ครับไม่มีความน่าเบื่อตั้งแต่นาทีที่7นะครับผมเป็นของประตูขึ้นนำของเนเธอร์แลนด์โดยซาวิซิมอนได้เบียดกับดีแคนไลท์จนนำไปสู่ของประตูขึ้นนำมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ประตูนี้ผมมองว่าเป็นลูกสไลด์ยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นะฮะ
<laughs> ครับผม
เป็นลูกสไลด์บอลยอดเยี่ยมครับผมสไลด์แล้วก็เข้าไปอย่างสวยงามอันนี้ยอมรับครับว่าสวยงามจริงๆ
ฟลุกไหมทนายเอก
มันเป็นดวงด้วยนะครับผมว่านะอืม
ดวงด้วยเออ
กับการให้ครับผม
แต่ก็ดีนะครับถ้าเกิดไม่มีลูกนี้ตั้งแต่นาทีที่7เนี่ย
ครับ
ผมก็คง
แย่เลยครับ
แพ้หมอนนะครับผม คงจะนอนอีกเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> อังกฤษก็ยังเป็น ยานอนหลับชั้นดีสำหรับเรา
ใช่ครับใช่ครับ
ในการดูเหมือนเดิม
อย่างมันนัดนะครับที่นัดกับ สวิตเซอร์แลนด์
ครับ
โดนนำนาที70กว่าอีก5 นาทีต่อมาตีเสมอได้
อืม ครับผมอ่า
ครับ ก็เช่นเดิมโดนนำนาทีที่7แล้วก็มาตีเสมอนาที30กว่าใช่ไหมฮะ
ครับ นาทีที่30ครับผมแฮร์รี่เคนโดน
อื ม
เดนเซลดูฟี่ยัน
ครับ อ
อืมื
อ่า
ม
ถ้าจะเห็นนะจากจังหวะเนี้ยมันก็จะบอกถามว่าปล่อยเลยได้ไหม คิดว่าปล่อยเลยได้ไหมทนายเอ็กซ์หรือว่าควรจะต้องถอยกลับมาเป็นจุดโทษอย่างเงี้ยถูกต้องแหละ
ต้องถอยเป็นจุดโทษครับ
ครับอืม
ครับผมเพราะเคนกิ้งอย่างนั้นเลยนะครับ
เห็นด้วยครับเรื่องนี้เห็นด้วยเลยเพราะว่า ดูจากเราดูภาพครั้งเดียวเนี่ยเหมือนกรรมการอาจจะไม่ชัดเจนแต่ดูจาก
อ่าครับ
VR เนี่ยทั้งทิศทางบอล
ครับ
แล้วก็การเข้าบอลความหนักเนี่ยก็ผมว่าสมควรนะในการให้จุดโทษ
อืม
ครับ
ผมว่าสมควรนะ
มีประเด็นนี้ครับผมสำหรับแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทีมชาติอังกฤษเองออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยลูกนี้มันไม่ควรเป็นจุดโทษเพราะว่าเขาตัวเขาเป็น
กองหลัง
กองหลังเองแล้วเขาบอกว่าลูกนี้เป็นเหมือนกึ่งๆเป็นความอัปยศของอังกฤษเลยทีเดียวผมก็รู้สึกว่าเขาอวยเนเธอร์แลนด์มากเกินไปนิดนึงแต่ว่ามีความเห็นว่ายังไงสำหรับเนวิลออกมาวิจารณ์อย่างนี้
ทางลบนะครับเออเพราะผมก็
อืม
ชอบจิตลึกๆเหมือนกัน
<laughs> เทียบว่าล่ะเทียบว่ายังไงสำหรับแกรี่เนวิลอ่า
สำหรับผมนะ คำพูดของแกรี่ เนวิลเนี่ย พูดได้หมดนะครับ
อ่าครับ
แต่ว่าผม ขอยกประโยชน์ให้อังกฤษแล้วกันเพราะไหนๆกรรมการก็ให้แล้ว
อืม ครับ
และเกมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะตัดสินเฉพาะลูกนี้
อืม
ครับเพิ่งนาทีแค่30เนี่ยยังเกมอีกยาวมี2ใน3ของเวลา
ยังมีเวลาเยอะ อืม
อืม
พอเสมอกันแล้วก็เป็นอย่างที่คิดเลยครับเกมก็เริ่มจะกลับมารัดกุมทั้งคู่
อ่าครับ
ครับต่างคนก็ต่าง ค่อนข้างจะกลัวเสียนะ
ครับผม
ครับโดยเฉพาะอังกฤษของผมก็จะเป็นประมาณว่าพับครึ่งสนามครับ
ครับผม
ครึ่งสนามแดนตัวเอง ครับ
<laughs> ครับผมอ่ะ
จ่ายขึ้นหน้าไม่เห็นอะไรก็จ่ายคืนหลังให้กองหลังซะดีกว่า
อ่า
นะครับยังก็เป็นทีมอังกฤษที่ผมคุ้นหน้าคุ้นตาในยูโรครั้งนี้นะฮะ
เดนเซลดุมฟรีสครับทำให้เสียจุดโทษก็จริงแต่ว่าก็มีลูกที่เอาไปเซฟจากเส้นประตูเลย
โอ้ลูกนี้
อ่าไม่เห็นเหมือนกันครับ
อ่า อันนี้เป็นฟิลโฟเดนครับฟิลโฟเดนได้บอลจาก น้องน้องน้องเล็กของเราของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือ
อืมใครนะ
เขามีเมนูใช่ไหม
เขามีไมนูถูกต้องครับแทงมาแล้วก็พยายามยิงขวาแต่ว่าดุมฟรีสก็ยังไปสกัด ดุมฟรีสเนี่ยก็ถือว่าทั้งเป็นทั้งผู้ร้ายแล้วก็เป็นทั้ง พระเอกในคนเดียวกันผมจะพูดอย่างนี้ได้ไหม
คือ ได้ครับได้ครับผมว่าเป็น
อ่า
แบ็คขวานะฮะ
แบ็คขวาครับแบ็คขวา
แบ็คขวาที่เติมเกมบุกก็ดีเกมรับก็แข็งแรง
ครับ ครับผม
ครับแต่ในลูกดังกล่าวเนี่ยคือกองหน้าระดับพระกาฬอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ย ถ้าคุณไม่เข้าอย่างนั้นเนี่ยลูกนั้นผมว่าใส่สกอร์นะ
อ่าก็เลยจำเป็นจะต้องเข้า
ครับต้องจำเป็น
อ่า
เพราะว่า ในการเข้าบอลอย่างนี้ถ้าเกิดว่า เข้าไม่เด็ดขาดนะครับโอกาสที่จะโดนแฮร์รี่เคนหลอกกินนี่เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าเป็นลูกที่ทำได้ประจำเป็นลูกทำได้คุ้นเคยอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่ในนัดนี้เนี่ยไอผมก็ขอ
ครับผม
ถ้าเกิดว่า ในช่วงก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวโจ๊กเกอร์มา2คนนะฮะในนาที 80เนี่ย
ครับผม
ผมว่าฟิลโฟเดนเนี่ยฟอร์มนัดนี้ผิดจากนัดอื่นๆเลยนะฮะ
อืม
มีลูกหวาดเสียวมีลูกชนเสาด้วยชนคานด้วยอย่างเงี้ยแบบ
ครับ
แล้วลูกยิงที่โดนสกัดออกมาก็เป็นอีกลูกหนึ่งครับที่แบบอาจจะทำให้อังกฤษของเราเนี่ย ใสๆนอนมา ไม่ต้องลุ้นถึงนาทีที่90พร้อมจะต่อเวลายิงจุดโทษอีกอะฮะ
ครับผมเกือบไปแล้วเหมือนกันนะคิด
อืม
ครับเกือบแล้วครับ
ว่าต้องต่อเวลาเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เออต่อมาครับประเด็นสำคัญเลยการเปลี่ยนตัวของ สองตัวสำรองของอังกฤษนั่นคือคนแรกเลยคนที่มายิงประตูชัยนั่นคือโอลิวัตกิน
ครับผม
กับสองครับผม คุณหนาวหนาวเลย
ครับครับ
โคโคพาเมอร์
โคครับโคพาเมอร์นะฮะ
โคพาเมอร์สองคนนี้ที่ลงมาเนี่ยผมมีโอกาสได้ติดตามข่าวเขาก็แจ้งว่าเขาแอบคุยกันก่อนแล้ว
ครับ อ
ก่อนที่จะลงมาแล้วก็พอลงมาปุ๊บเขาบอกว่ายูส่งมาอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเรายิงเองอะไรอย่างนี้
ื ม อืม
เขาก็บอกว่าเขาเตรียมกันเรียบร้อยแล้ว ประตูของโคขออนุญาตครับประตูของวัตกินเนี่ยถือว่าเป็นสัญชาตญาณของกองหน้าเลยถูกไหม
ผมเห็นอย่างนั้นนะแต่ว่า
ครับ
ผมว่าการสร้างสรรค์เนี่ย เดอะแบกแห่งเดอะบิดครับโคพาเมอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ กินตัวก็ดีเลี้ยงกินตัว
ครับ
เปิดช่องให้กองหน้าเนี่ยได้มีพื้นที่
อ
นะครับผืมว่าเป็นประโยชน์มากๆผมไม่แน่ใจว่าเกตเซาเกตเนี่ยเก็บไว้เป็นไพ่ใบสุดท้ายเพื่อพลิกเกมหรือว่าคิดอะไรไม่ออกก็เลยต้องส่งลงครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ
ม ครับ <laughs> ขยี้
เพราะผมมั่นใจว่าตลอด 6-7 นัดที่ผ่านมาเนี่ย6นัดที่ผ่านมาตั้งแต่รอบแรกถึงจะรอบชิงนะ
ครับนี่รอบชิงแล้ว
น่าจะเป็นนักเตะที่อยู่ในสนามและทำผลงานได้ดีที่สุด
อื
แม้จะไม่มีประตูนะครับแต่ว่าผมมั่นใจอย่างนั้นแต่ส่วนวัตกินเนี่ยก็ลูกตวัดลูกนี้ก็
ม แม้จะไม่มีประตู ครับ
ถ้าของ เนเธอร์แลนด์เป็นลูกสไลด์ยอดเยี่ยมลูกนี้ก็เป็นลูกตวัดยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ
<laughs> ไม่ยอมกันเลยนะฮะไม่ยอมไม่ยอมเออ
ครับไม่ยอมครับไม่ยอมครับตวัดขวาเข้าเสาสองนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะแล้วก็กองหลังก็ประกบไม่ห่างนะฮะ
ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
และเป็นนาทีบาปด้วยเลยครับ
ใช่นาทีที่91 ถูกไหม
ครับ ครับอังกฤษชุดนี้เนี่ยชอบใช้นาทีบาปเป็นหลักนะฮะ
ครับ
ครับตั้งแต่ตีเสมอของจูดเบอร์มิงแฮม
อ่าครับ
ครับแล้วก็ต่อเวลาพิเศษ
ครับผม
ครับแล้วก็ช่วง แหมจะเรียกว่าม้าแรงไปหรือว่าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องหลับแล้วยังกลับมาได้นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ
ต้องโดนก่อนนะครับอังกฤษต้องโดนก่อนถ้าไม่โดนก่อนนี่คือไม่เครื่องไม่เดินเครื่อง
ครับครับใช่ครับใช่
อ่าเครื่องไม่ร้อนเครื่องไม่ร้อนครับ
สตาร์ทช้า บุคคลที่น่าจะเป็นMan of the Match ของอังกฤษ ทนายเอกให้ใคร
อืมโคดีกว่าไหมครับ
เอาให้โคพาเมอร์
อ่า
ลงมา
อืม
10 นาทีได้ Man of the Match เลย
ใช่ใช่เพราะว่าพลิกเกมนะครับ
นั่นสิ อ่
อ
น่าถ้าไม่
า
ืม
มี ลงมานี่ยากแล้วครับ
เทพโอ๊ตล่ะเทพโอ๊ตให้ใคร
สำหรับผมนะ ผมไม่เครดิตคนยิงประตูชัยดีกว่า ครับผมไม่เครดิตแต่ว่า
อ้าว
ถ้ามีประตูสำหรับฟิลโฟเดนนะผมให้ฟิลโฟเดนได้ Man of the Match ครับแต่ฟิลโฟเดนก็คือทำทุกอย่างอ่ะดีแล้ว
ครับผม
นัดนี้น่าจะเป็นนัดที่ใกล้เคียงกับ ตัวรุก ที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา
อ่า
ใกล้เคียงครับใกล้เคียงแต่ยังไม่มีประตู
ใกล้เคียง ใกล้เคียงแต่ยังไม่มีประตู
ครับผม หวังว่านัดต่อไปที่เจอทีมชาติสเปนเนี่ย โฟเดนที่ผมรู้จักน่าจะกลับมา ครับหวังเป็นอย่างยิ่งครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเสาคานคงจะเอาเขาไม่อยู่
ครับผม อ่าโหทั้ง
เขาโดนไปแล้วใช่ไหมครับ
โดนไปแล้วโดนไปแล้วสไลด์นะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
ทั้งคานทั้งเสา
ส่วนผมครับแน่นอนครับผมขออนุญาตแอบบอกอยู่ผมเป็นเด็กแมนยูฮะก็ต้องให้คอปปี้ไมนูของผมอยู่แล้ว
อื
โอ
อายุ19 แต่ว่าสามารถเล่นกับพี่ๆได้อย่างแบบเฮ้ยไม่ติดขัดเลยผมว่าดีเลยเล่นคลาสบอลเล่นง่ายมีอาจจะมีจังหวะพลาดอยู่นิดหน่อยแต่ก็ไม่แย่จนเกินไป
้ ครับทำให้กองกลางอังกฤษเสถียรครับเห็นด้วยเห็นด้วยเสถียรเสถียรเพราะว่าถ้าเกิดว่านับจากตั้งแต่เปลี่ยนลงมาแทนเทนเนสเซอร์อโนนะฮะ
ครับครับ ครับผม
กองกลางอังกฤษก็จะค่อนข้างจะเสถียรมากขึ้นเพราะดีแคนไลท์เนี่ยก็จะจุดเด่นของดีแคนไลท์ผมมองว่าจังหวะ
อืม
holding บอลเนี่ยโอเคเลยแต่ถ้าเกิดเติมขึ้นไปได้เนี่ยก็จะเป็นพิษสงอีกอย่างหนึ่งอาวุธหนักอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับผม
ซึ่งพอมีคอบบี้เมนูเนี่ยก็จะเล่นเกมประคองได้ดีกว่า
อ่าครับ
เทนเนสโนซึ่งเน้นเปิดครับเน้นเปิดไม่เน้นวิ่งตามใครฮะเน้นเปิดครับเน้นเปิด
อ่าครับผม โอเคโอเคเรามาดูผลงานของสเปนกันบ้างดีกว่า
โอ้โหครับผมครับผม
สเปนนะครับผลงานรอบแบ่งกลุ่มก็ชนะโครเอเชียมา3-0ชนะอิตาลี1-0ชนะแอลเบเนีย1-0รอบ16ทีมก็ยังชนะจอร์เจีย4-1 8ทีมชนะเยอรมัน2-1แต่เป็นต่อเวลาพิเศษ
ครับผม
แล้วก็รอบรองชนะเลิศชนะฝรั่งเศสไป2-1เท่ากับว่าสเปนเนี่ยชนะ100%เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ถ้าเกิดว่าเป็นฟุตบอลนะครับ
อืมใช่ ครับ
ชนะแพ้เนี่ยเราวัดจากการยิงประตู
อ่าใช่ครับใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นบอลคะแนนนะสเปนเนี่ยต้องแชมป์ยูโร2024แน่นอนครับเพราะว่าโอ้โหเป็นทีมที่เหมือนแบบสอบได้เต็มเต็มเต็มตลอดทุกนัดที่ผ่านมานะครับแต่ฟุตบอลเมื่อถึงนัดใหม่
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นการเล่นกันใหม่กับคู่ต่อสู้ทีมใหม่
อืมครับ
นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ
ครับ
ครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสใส่เสื้อทีมแชมป์
เอาอย่างนั้น
<laughs>
ยูโร 2024มานะ
เลยนะครับ
เอาอย่างนั้นเลยนะครับเอาอย่างนั้นเลยมีความมั่นใจขนาดนั้นอ่ะ
ครับครับ เพราะที่ผมมั่นใจอย่างนี้เนี่ยอังกฤษนะฮะเด็กหลังห้อง
อื
สอบจะตกแหล่ไม่ตกแหล่
ม
ก็ยังผ่านทุกชั้นทุกชั้นมา
ครับ
ครับถ้าแย่ขนาดนี้แล้วยังได้เข้าชิงเนี่ยถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยผมว่าไม่ใช่อ่ะฮะ
<laughs> ขออนุญาตมาดูผลงานของทางทีมชาติอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับผมก็รอบแรกก็ชนะเซอร์เบียมา1-0ครับเสมอเดนมาร์กมา 1-1
ใช่ฮะ
เสมอสโลวีเนียมา0-0รอบ16ทีมสุดท้ายนะชนะสโลวาเกียมา2-1อันนี้หวาดเสียวนิดนึงนะ
2-1นี่คือตีเสมอในเนี่ยครับ
<laughs> นาทีที่ 94 ครับผม
คุณลุงแชมป์ครับครับผม
ครับ
แล้วก็ต่อเวลาพิเศษใช่ไหมฮะ
ต่อเวลาพิเศษครับผมแฮร์รี่เคนครับผม
แล้วพอยิงได้ก็เป็นพับสนามใช่ไหมฮะ
พับสนามอยู่หลังตัวเอง
อยู่ข้างตัวเองนะครับผมครับ
ขยี้อย่างจริงจังเลยอ่ะต่อมาครับผมก็มาชนะดวลจุดโทษกับสวิตเซอร์แลนด์
<laughs> โอ
5-3 แต่ในเวลาเนี่ยเสมอกัน1-1
้ ก็ตามตีเสมออีก
ครับ
อืมครับผมครับ
ครับผม ต่อมาครับผมก็ชนะเนเธอร์แลนด์มา2-1ครับผม
แต่เมื่อคืนถือว่าอังกฤษผิดฟอร์มนะฮะ
ปิดฟอร์มปิดฟอร์ม
ผิดฟอร์มครับเพราะดูจากฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยผิดฟอร์มครับถ้าถูกฟอร์มเนี่ยต้องไม่ใช่อังกฤษครับที่จะเข้าไปชิงครับผม
ครับ ครับก็ถือว่าอังกฤษถึงจะไม่ได้ชนะรวดแต่ก็ยังไม่แพ้ใครในทัวร์นาเมนต์นี้เหมือนกัน
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
ต่างคนก็ต่างเป็นที่หนึ่งของแต่ละกลุ่ม
ใช่ครับใช่
ของเขา ก็อย่างที่บอกอังกฤษเราเนี่ยเป็นตัวเต็งมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับครับ
เป็นตัวเต็งก่อนที่จะมีการแข่งขัน
ครับ
พอมีการแข่งขันปุ๊บฟอร์มสเปนเห็นอย่างนี้ทุกคนก็เลยให้สเปนเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้
ครับผมครับ
มาดูที่ดาวซัลโวของทีมครับผมสำหรับอังกฤษอ่ะมีเป็นแฮร์รี่เคน
อืมครับผม
ก็เกือบคิดว่าจะเจ็บเหมือนกันจังหวะที่เตะ
ไปโดนใช่ไหม
โดนเท้าไปตรงนั้น
อืมดุมฟรี
แต่ส่วนของสเปนนั้นเป็นดานี่โอโม
ครับ
ที่ยิงไป3ประตูเช่นเดียวกัน โอเคครับผม
เรามาเข้านัดชิงเลยดีกว่าครับผม
ครับและชิงครับ
นัดชิงคืออย่างที่ผมใส่เสื้อมานะครับก็คงไม่ต้องถามว่าผม ยังไงก็อังกฤษมากระดวงนะฮะถ้าขนาดนี้ไม่ได้แชมป์ ก็ไม่ใช่แล้วครับผม
ครับผม
อืม
ฟันธงครับชนะ เทพโอ๊ต
ถ้า สเปนเจาะกระถ่ายอังกฤษไม่ได้ครับผมฟันธงว่าจุดโทษครับตัดสินและอังกฤษได้แชมป์ ผมขอเอาสกอร์ที่7-8ด้วยกันฮะ
โอ้โหยิงกันยาว
ยิงกันเยอะเลยยิงกันเยอะเลย
ยิงกันยาวๆครับยิงกันยาวๆครับยิงกันยาว
ยิงกันเยอะเลยฮะ อืม
ๆชนะเอ็กครับ
เออ ผมลึกๆก็สเปนนะครับเพราะผมชอบตอเรส
เอา
อืม
ๆโอ้โหคุณทนายครับผมโอ้เยี่ยมครับผมคุณ
เอ๊ะ
โอ้คุณชอบเฟอร์โรตอเรสใช่ไหมฮะโอ้ครับผมครับผม
ใช่ครับผม
เออนานแล้วนะครับ <laughs> เอ้ยนานแล้วนะครับตอนนี้เออแต่ข้อเสียของสเปนตอนนี้คือไม่มีกองหน้าจริงๆก็ยังต้องใช้โมราต้าอยู่
<laughs> ตรง ใช่ครับ
ไม่มีกองหน้าที่คมๆอย่างตอเรสผมเนี่ยก็ต้อง
ครับ
ใช่โอ้โหเทพจริง
ยอมรับกันจริงๆว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งที่
ครับเบอร์หนึ่งในนาทีนั้นฮะใช่ครับ
ใช่ครับ
โมราต้าอาจจะดีแต่ว่าน่าจะเป็น เล่นเป็น false nine ฮะ
อ๋อครับ
ครับเป็นตัวจบ จบคือฝากความหวังทุกอย่างยังไม่ได้อะ
ครับครับ
แต่ปีกสองข้างของสเปนเนี่ย วูบวาบมากครับ
ครับ
ถ้าเป็นส้มตำก็พริก100 เม็ดเลยฮะทั้งเนโกวิลเลียมนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ ไอ้หนูยาวลุ่งอายุ16ปี
โอ
โอ้โหยาเมานี่
้
อืมยอมรับครับยอมรับ
ครับ
แต่ว่าน้องต้องโตครับ
น้องต้องโตนะ
ถ้าน้องต้องโตน้องต้องเจ็บก่อนฮะ ต้องเห็นพี่ได้แชมป์ไปก่อนครับผม
โอเคครับผมเออ
ครับครับผมน้องต้องโตครับแต่คงไม่ใช่นาทีนี้
ครับส่วนผมครับผมกูรูแชมป์ครับ
อัง
ยังไงก็ใจเรารักอังกฤษครับผม ผม อังกฤษชนะในเวลาเลยผมฟันธง2-0ครับผม
โอ้2-0
ใช่ครับ
เยี่ยมครับเยี่ยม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 
เออ เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยก็เป็นอังกฤษสองคน
ครับผม
สเปนหนึ่งคน
ครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ
แล้วก็ มาดูกันว่า
อ่า
จะ ทางไหนจะเป็นคนที่ได้ดีใจ
อืม
คนไหนจะได้เป็นคนที่ต้องเสียใจนะครับผม
ครับผมและวันนี้ครับผมทั้งสามคนขอขอบคุณนะครับ ศูนย์การแพทย์ธนบุรีที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำสวยๆนี้นะครับ และสำหรับใครที่อยากมาดูแลตัวเองเสริมสวยเสริมหล่อ มีปัญหาผมร่วงศีรษะล้าน หรืออยากจะลดน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักครับหากสนใจก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะครับที่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีคลินิกเสริมความงามแบบครบวงจรครับ
โอเคครับผมงั้นยังไงวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคร
ครับสวัสดีครัับ
บ